ค่ะสวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม Facebook LIVE ของมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคทุกท่านนะคะวันนี้มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคนะคะก็พากลุ่มผู้เสียหายที่เป็น เกี่ยวกับสามล้อสาธารณะแล้วก็รถเมล์นะคะที่ได้รับความเสียหายจากการ ถูกธนาคารออมสินฟ้องคดีนะคะแล้วก็พบว่ามันมีเรื่องของการที่ธนาคารเนี่ยร่วมมือกับสหกรณ์เนี่ยดำเนินการที่จะทำได้เงินส่วนต่างไปนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ย คดีนี้เรามีการแจ้งความดำเนินคดีไว้กับกองปราบเมื่อปี 2561 นะคะจากสถานการณ์ที่ ผู้ซื้อรถสามล้อแล้วก็กลุ่มรถเมล์กลุ่มสามล้อเนี่ยที่ ไปลงชื่อเป็นสมาชิกของสหกรณ์บริการจักรเพชรเนี่ย ไปกู้เงินกับธนาคารออมสินนะคะแล้วก็ไปซื้อสามล้อบางคนก็ไปกู้เงินเพื่อไปซ่อมรถเมล์นะคะแล้วก็ได้ไม่เคยได้รับเงินเลยนะคะแต่ว่ามันมีเอกสารที่โอนเงินไปกับโอนเงินจากยินยอมการโอนเงินจากผู้เสียหายเนี่ยไปให้กับสหกรณ์บริการจักรเพชรนะคะซึ่งสหกรณ์บริการจักรเพชรก็นำเงินส่วนนั้นเนี่ยออกมา ใช้จ่ายนะคะโดยมีลายเซ็นยินยอมของผู้เสียหายทุกรายนะคะซึ่ง เอกสารต่างๆเหล่านี้ถูกกระทำการในครั้งเดียวตั้งแต่การกู้เงินครั้งแรกนะคะที่มันมีการทั้งเซ็นเอกสารทุกเรื่องนะคะตั้งแต่การกู้เงินแล้วเอกสารต่างๆเหล่านี้ก็รวมถึงกับสัญญากู้เงินที่สหกรณ์บริการจักรเพชรเนี่ยทำกับผู้กู้ทุกรายทำกับสมาชิกทุกรายด้วยนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อมีการได้รับเงินจากธนาคารออมสินเนี่ย จากสหกรณ์บริการจักรเพชรเนี่ยก็อ้างว่าเอาเงินเนี่ยที่ฝากไว้เนี่ยมา จ่ายให้กับผู้กู้ในกรณีที่ผู้กู้เนี่ยจ่ายเงินไม่ครบนะคะแต่เงินต่างๆเนี่ยมันมีการกู้เงินที่เป็นจำนวนมากนะคะตั้งแต่รายละ400,000 บาทจนถึง 500,000 บาทนะคะ แล้วผู้เสียหายทุกรายเนี่ยไม่เคยได้รับเงินเลยแม้แต่สตางค์แดงเดียวนะคะดังนั้นเนี่ยเราเห็นว่าส่วนต่างที่สหกรณ์บริการจักรเพชรได้ไปเนี่ยค่ะยังไม่เคยมีการชี้แจงได้ว่าเอาไปที่ไหนนะคะแล้วก็ส่วนต่างที่มีการโอนเงินมาจากธนาคารเนี่ยมันมีทุกบัญชีเนี่ยมีส่วนต่างรายละ 3,000 บาทเนี่ยก็ไม่ทราบว่ามันไปไหนนะคะ รายละเอียดตรงนี้ค่ะมันไม่มีการชี้แจงที่ชัดเจนนะคะคดีนี้เราก็เลยพาผู้เสียหายเนี่ยเข้าไปแจ้งความที่กองปราบนะคะเพื่อดำเนินการ ในเรื่องของการฉ้อโกงประชาชนนะคะแล้วก็กรณีแบบนี้สหกรณ์เนี่ยยังมีเรื่องของการส่งมอบทรัพย์สินส่งมอบสามล้อนะคะที่มันไม่ได้คุณภาพให้กับผู้เสียหายที่ซื้อสามล้อด้วย ก็มีการแจ้งความดำเนินคดีเนี่ยร้องทุกข์กล่าวโทษในเรื่องนี้ด้วยว่า ส่งมอบทรัพย์ที่ไม่เป็นไปตาม ราคาทรัพย์นะคะแล้วก็เรื่องของการที่ธนาคารออมสินเนี่ยปล่อยกู้แต่ไม่ได้เคยส่งมอบคู่ฉบับให้กับผู้กู้เลยนะคะผู้กู้ก็ไม่ทราบว่าตัวเองนั้นกู้เงินเท่าไหร่นะคะแล้วก็ต้องส่งเงินให้กับธนาคารออมสินเดือนละเท่าไหร่ ตรงนี้ไม่เคยมีใครทราบเลยนะคะอันนี้เราคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของกระบวนการที่ มีการร่วมไม้ร่วมมือกันนะคะเพื่อที่จะดำเนินการในลักษณะแบบนี้นะคะก็เลยมาดำเนินการให้กับกองปราบเข้าไปดำเนินคดีอาญานะคะมีการร้องทุกข์กล่าวโทษให้ ดำเนินคดีกับธนาคารแล้วก็สหกรณ์บริการจักรเพชรในข้อหาฉ้อโกงประชาชน นะคะ
ที่บอกว่ามันมีความไม่ชอบมาพากลอย่างไรบ้าง
ค่ะอันนี้ก็เป็นประมาณว่าเมื่อเราเนี่ยดำเนินการมาแล้วเนี่ยตั้งแต่ปี 2561 เนี่ย เราก็มีการดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริงมาตั้งแต่กลางปี 2562 ซึ่งปีนี้เป็น 2563 แล้วเนี่ย คดีพวกนี้ยังไม่ได้มีความคืบหน้าไปนะคะมากสักเท่าไหร่นะคะวันนี้เราเลยพากลุ่มผู้เสียหายมาทวงถามเรื่องความคืบหน้าในการดำเนินคดี นะคะเพราะว่าเรายังมีกลุ่มผู้เสียหายที่รับผลกระทบจากการที่สหกรณ์เนี่ย นำข้อมูลที่ผู้เสียหายเนี่ยมีการได้เล่มทะเบียนใหม่จากกรมการขนส่งทางบกเนี่ยมาฟ้องเป็นคดีอาญาอีกคดีหนึ่งนะคะซึ่งทำให้ผู้เสียหายเนี่ยเนื่องจากว่านอกจากเสียหายเรื่องเดิมแล้วเนี่ยยังมีการเสียหายเพิ่มมากขึ้นอีกนะคะดังนั้นเราคิดว่าวันนี้เนี่ยก็เลยมาเร่งรัดเรื่องการดำเนินคดีนะคะแล้วก็อยากให้พี่เฉลิมพงษ์เนี่ยอธิบายว่าวันนี้คดีมีความคืบหน้าในด้านใดที่เมื่อกี้รองผู้บัญชาการสอบสวนกลางท่านได้อธิบายให้ฟังนะคะ รบกวนพี่เฉลิมพงษ์ด้วยค่ะ
เมื่อกี้คุยกับท่านรองก็บอกว่า เดิมเนี่ยเราร้องทุกข์กล่าวโทษในสหกรณ์จักรเพชร คราวนี้เมื่อมีการสอบเนี่ย สอบพยานหลักฐานที่พาดพิงไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็ มีเจ้าหน้าที่ของรัฐก็คือพนักงานออมสินเนี่ย เป็นผู้ร่วมมือกับสหกรณ์จักรเพชร เพราะลำพังสหกรณ์จักรเพชรเนี่ย มันไม่ได้เป็น มีแบบเขาเรียกอะไรนะไม่ได้มาเป็นมีนิติสัมพันธ์อะไรกับ ธนาคารออมสินเลยไม่ได้เป็นผู้ค้ำประกันให้พวกนี้เลยเพียงแต่พามากู้ และเหตุใดมันถึงกู้ได้แบบนี้แล้วก็ อย่างที่พวกคุณเจอ ในการจัดเตรียมเอกสารต่างๆในเรื่องกู้แล้วก็เผื่อไปเรื่องไอ้กู้อีกฉบับนึงของสหกรณ์เนี่ย ถ้าเจ้าหน้าที่เนี่ยจัดเอกสารเนี่ยไม่รู้เห็นเป็นใจไปจะไปอยู่ในที่เดียวกันได้ยังหมดเซ็นพวดเดียวกันทั้งหมดเลย ทุกอย่างอยู่ในนั้นหมด คราวนี้เมื่อสอบไอ้เจ้าหน้าที่อะไรเนี่ยมันมีพาดพิงว่าเป็นเจ้าหน้าที่กขคง มันร่วมมือในการดำเนินการครั้งนี้ด้วยไอ้นั่นมันเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ ตามกฎหมายปปช.แล้วถ้าเบื่อเจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำความผิดเนี่ยก็ต้องส่งเรื่องไปให้ปปช.เขาเป็นคนดำเนินคดีฟ้องศาล ทางนี้เขาก็เลยประชุมวันนี้แล้วเขาก็เลยมีมติ ว่าเรื่องนี้มันมีเจ้าหน้าที่ของรัฐเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ก็เลยส่งสำนวนสอบสวนทั้งพยานหลักฐานอะไรต่างๆที่เขารวบรวมไว้ ส่งไปให้ปปช.ถ้าปปช.เขามีความเห็นยังไงจะดำเนินการฟ้องร้องยังไงเดี๋ยวก็คงต้องติดตามกันต่อไป นะ
ผู้เสียหายทั้งหมดกี่คนคะ
โอ้ที่ระบุวันนั้นผมดูจากตัวอย่าง ที่สหกรณ์ก็ทำรายชื่อส่งกรมส่งเสริมสหกรณ์นี่มี 300-400 คนขึ้นมานะ
ของมูลนิธิมี 1,337 ราย
ทำ 7รายแล้ว
337
ใช่ค่ะ
มันมีอย่างอื่นอีกนะมันมีพวกแม่ค้า มีพวกรถเมล์แล้วก็เรือใช่ไหมเรือหางยาว แล้วก็แม่ค้า ปล่อยกู้แม่ค้าด้วย
เป็นผู้เสียหายจากสหกรณ์เดียวกันไหมคะ
เดียวกันเนี่ยแหละแม่ค้าปากคลองตลาด เพราะสหกรณ์จักรเพชรอยู่แถวปากคลองตลาดในที่ตั้งเขา
สหกรณ์นี้ตั้งขึ้นมาแบบถูกต้องตามกฎหมายไหมคะ
ถูกต้อง แต่บริหารงานแบบผิดกฎหมาย
เราสามารถเอาผิดอะไรเขาได้บ้างไหม
พวกผมไป
กรมส่งเสริม
กรมส่งเสริมไปคุยกับนายทะเบียนบอกว่าให้รีบดำเนินการกับไอ้สหกรณ์แบบนี้ ตามกฎหมายให้เร็วที่สุด เพราะว่า มันมีปัญหาคือผมจำปีไม่ได้นะ คือใน คำสั่งนายทะเบียนสหกรณ์เนี่ย เขาให้สหกรณ์ออมทรัพย์จักรเพชรเนี่ย ทำบัญชีงบดุลที่ยังไม่ได้ส่งผมจำไม่ได้ว่าจะเป็น58 59หรืออะไรเนี่ยนะ58เนี่ยคุณคิดดูปีนี้ปี63แล้ว มันยังปิดงบดุลปี58 59 61 62ไม่ได้เลย ไม่สามารถจะหาหลักฐานมาแสดงเรื่องรายรับรายจ่ายของมัน นะครับ เพราะว่า เขาให้เอาทางนายทะเบียนเขาให้เอาหลักฐานการฝากเงินเนี่ย ที่พวกนี้ที่ในส่วนที่ว่าโอนจากแบงก์มาแล้วมาฝาก กับสหกรณ์จักรเพชรเนี่ย มันยังเอาหลักฐานฝากผู้ฝากมาแสดงต่อนายทะเบียนไม่ได้เลย ส่งนายทะเบียนไม่ได้เลย
อันนี้ก็สรุปนิดนึง ค่ะ ก็คิดว่าวันนี้ก็มีความคืบหน้าที่ทางท่าน รองผู้บัญชาการสอบสวนกลางได้ชี้แจงมานะคะว่าเรื่องนี้จะเข้าสู่กระบวนการที่จะยื่นต่อปปช.แล้วเดี๋ยวหนังสือเนี่ยเขาจะทำชี้แจงมาที่มูลนิธิเป็นลายลักษณ์อักษรพร้อมเอกสารแนบประกอบ
ขออย่างนี้นะ
นะคะ ได้ค่ะ
คือจากที่ได้คุยแล้วเขานายทะเบียน สหกรณ์ เขามีห้ามสั่งห้ามหลายอย่าง ห้ามกระทำการ เอา คนไปกู้ในลักษณะนี้แล้วให้คนเอาเงินที่ผู้กู้ไปกู้เนี่ย มาฝาก สหกรณ์ บอกทำอย่างนี้มันไม่ถูกต้องมันเป็นการทำให้สมาชิกสหกรณ์เนี่ยเสียสิทธิ์เสียหาย
ใช่ค่ะ
สองเขาบอกว่า ต้องออกหลักฐานสมุดฝาก พร้อมรายการฝากถอนเช่นว่ามันมีการถอนมันมีรายการฝากถอนถอนอะไรเมื่อไหร่สมมุติว่าเอาเงินที่เหลือจากซื้อสำล้อเนี่ยเอาไปฝาก 200,000 บาท ปัจจุบันมันเหลือแสนต้องชี้แจงให้ได้ว่าไอ้แสนหนึ่งเนี่ยมันหายไปไหน ไม่ทราบอันแต่มันก็ยังทำไม่ได้มันยังผัดผ่อนอยู่เรื่อยผมก็เลยบอกว่า ถ้ามันยังทำไม่ได้คุณก็ควรจะดำเนินการ มาตามมาตรการทางกฎหมายปกครองให้มันระดับที่มันสูงขึ้น เช่นให้ พ้นจากหน้าที่กรรมการอะไรไปตั้งกรรมการใหม่หรือก็ปิดไปเลยสหกรณ์
ค่ะวันนี้ก็มีตัวแทนผู้เสียหายนะคะพี่วันทองได้เข้าไปร่วมรับฟังด้วยวันนี้พี่วันทองเห็นว่ายังไงบ้างคะ ไม่ตรงนี้ค่ะพี่
ก็เห็นว่าเจ้าหน้าที่เขาก็พยายามเร่งรัดคดีให้ครับ ก็เขาพยายามจะเร่งรัดคดี ให้เร็วที่สุดครับ
ขอไปถ่าย
ส่งไปปชอย่างนี้ก็ผมก็ไม่รู้ว่าใช้เวลากี่วัน อย่างน้อยก็มีแล้ว60 วันกว่าจะรู้เรื่องที่ปปช.
ค่ะแล้ว วันนี้พี่วันทองในฐานะตัวแทนผู้เสียหายนะคะก็เข้าไปร่วมรับฟัง แล้ววันนี้เรายังอยากฝากถึง2หน่วยงานนะคะช่วยเร่งรัดการดำเนินการก็คือกองบัญชาการสอบสวนกลางในเรื่องของการดำเนินการนะคะแล้วก็ฝากไปถึงปปช.ด้วยนะคะอันนี้เป็นความเดือดร้อนของประชาชนที่ไม่ใช่หลักร้อยนะคะตอนนี้เรามีมูลนิธิอยู่แค่337รายแต่สมาชิกของสหกรณ์บริการจักรเพชรแล้วตอนนี้เขายังดำเนินการกระทำการอยู่เนี่ยเพราะว่าเขายังไม่ได้ถูกสั่งปิดเนี่ยอีกหลายพันรายนะคะเราไม่ทราบว่าคนเหล่านั้นก็เดือดร้อนแบบเราด้วยหรือเปล่านะคะเรายังอยากฝากถึงกรมส่งเสริมสหกรณ์เรื่องของการดำเนินการตรวจสอบแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายสูงสุดของกรมส่งเสริมสหกรณ์เพื่อช่วยให้ประชาชน ที่ยังไม่เกิดผลกระทบนะคะจากการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์เนี่ย ได้รับผลกระทบต่อไปในอนาคตเรายังไม่อยากรับเรื่องร้องเรียนเพิ่มเติมจากเดิมที่มีอยู่นะคะเราคิดว่าเรื่องอย่างนี้คงควรจะยุติ แล้วก็อยากฝากถึงหน่วยงานรัฐเรื่องการจัดทำโครงการต่างๆมากมายที่จะมาช่วยเหลือแก้ไขปัญหา คุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างเช่นการจัดทำโครงการสามล้อเอื้ออาทรที่มีการทำโครงการแต่ไม่ได้ตรวจสอบว่าประชาชนที่จะเข้ามาร่วมในโครงการเนี่ยจะเข้ามาร่วมอย่างไรนะคะมันก็กลายเป็นช่องทางที่จะมีคนที่จะมาฉกฉวยโอกาสในเรื่องนี้นะคะเอาเปรียบประชาชนดังนั้นเนี่ยก็อยากฝากถึงหน่วยงานรัฐว่าเวลาที่มีโครงการต่างๆที่คิดว่าจะมาช่วยเหลือประชาชนเนี่ยขอให้เป็นมีการตรวจสอบโครงการนั้นให้จนสุดปลายทางที่ประชาชนได้รับการ ช่วยเหลืออย่างจริงจังนะคะไม่ใช่ปล่อยปละละเลยจนกลายเป็นว่าตอนนี้ประชาชนได้รับความเสียหายจากโครงการที่ท่าน ตั้งขึ้นนะคะดังนั้นก็อยากฝากทุกท่านตามนี้นะคะก็ฝากถึงหน่วยงานให้เร่งรัดเรื่องการดำเนินการต่างๆเหล่านี้ นะคะวันนี้มูลนิธิแล้วก็ทางกลุ่มผู้เสียหายก็ยังอยากฝากถึง หน่วยงานนะคะช่วยเร่งกรุณาเร่งด่วนต่างๆเหล่านี้ให้เรียบร้อยโดยเร็วนะคะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยความเดือดร้อนของคนที่ไม่ใช่แค่กลุ่ม 60-70 คนที่มาในวันนี้หรือ100 คนที่อยู่ในมูลนิธินะคะแต่จะมากกว่านี้นะคะขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ